สวัสดีค่ะ มะยมมีสรรพคุณบำรุงโลหิตได้ มาฟังกันนะคะ มะยมนี่นะคะมีชื่อสามัญว่า Star Gooseberry จัดอยู่ในวงมะขามป้อมนะคะ มีสรรพคุณประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการมาก ข้อสอง ลดความดันโลหิต ข้อสาม บำรุงประสาทได้ ข้อสี่ ช่วยลดอาการปวดศีรษะ ห้า แก้ไข้หัด หก แก้สำแดง เจ็ด รักษาอีสุกอีใสได้ แปด แก้พิษคัน เก้า สามารถนำมาประกอบอาหารได้ ข้อเก้า นำมาเป็นอาหารได้ ข้อสิบ ช่วยในการเลิกสุราได้ ข้อหนึ่ง ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอวัย ข้อสอง ดับร้อนและปรับสมดุลในร่างกาย ข้อสาม เป็นยาอายุวัฒนะ ข้อสี่ บำรุงโลหิตได้ ข้อห้า ชำระล้างตา และแก้โรคตาได้ ข้อหก แก้ไข้ทับฤดู แก้ไข้และสามารถต้านการเป็นหวัดได้ ข้อเจ็ด กัดเสมหะและดับพิษเสมหะได้ ข้อแปด เป็นยาระบาย ข้อเก้า รักษาผดผื่นคัน และรักษาโรคผิวหนังได้ ข้อสิบ แก้ปวดกล้ามเนื้อได้ ข้อสิบ แก้ปวดกล้ามเนื้อได้ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ